ครับก็สวัสดีนะครับ ชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมทองมันช่างการไฟฟ้านะครับ อ่าวันนี้ก็มาทดสอบนะครับ power คลาส D สี่พัน นะครับ ตัวบนนะครับ อ่าไม่ไม่สามารถเปิดกล่องได้นะผมผมผมแพ็คกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับไขน็อตเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นคลาส D สี่พัน วัตต์นะครับอ่าตัวนี้ สิบแปด ธรรมดาให้ข้างละสี่นะครับ ข้างละสี่ดอกนะครับอ่าส่วน สิบแปด ของปั๊มเอ้ยสิบแปด ของหล่อให้ข้างละสองนะครับ แน่นๆนะครับ สองถึงสาม ดอกได้นะครับ อ่าตอนนี้ผมขับ สิบแปดร้อยห้า อยู่นะครับ ข้างละสองนะครับ อ่าขายอยู่ในราคา ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ อ่าถ้าใครสนใจตอนนี้ก็ ห้าพัน บาท ห้าพัน ถ้วนเนาะ โอเคครับ ห้าพัน ถ้วนรวมส่ง อ่าตอนนี้ผมก็ขับเบสอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันได้เลยนะครับ ตัวบนนะครับ ตัวบนเพิ่งทำเสร็จ ขับเบสนะครับ ก็ถ้าข้างละสามข้างละสี่ผมให้เลยนะครับ ตัวนี้กล่องอาจจะไม่สวยเป็นกล่องมือสองนะครับ ถ้าเป็นกล่องมือหนึ่งก็ตัวนี้ก็อยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ให้อ่าลูกค้าได้เครื่องแรง แต่ราคาโควิดนะครับ ทำให้นะครับ ราคาไม่แรงสามารถเล่นได้ แต่กล่องก็จะเป็นมือสองตามราคานะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ราคา ห้าพัน บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ราคาตอนนี้นะครับ อ่าวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ